นรกสวรรค์มีจริงไหม
ในเมื่อถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่มีอะสิฉะนั้นความบังเอิญมันไม่น่าจะมีอยู่นะพี่ชีแหวนนะอย่างที่พี่ชีแหวนบอกนะว่ามันอาจจะเป็นของกลางๆที่แต่ละคนไปเห็นบางแง่มุมแล้วก็เอามาเล่าให้กับคนในชาวศาสนิกของตัวเองฟัง
อืม เอามาเล่าให้ฟัง ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
She is a she.
ชี วันนี้จะเป็นคำถามในแง่มุมของพระพุทธศาสนาเรื่องหนึ่งที่หยิบยกขึ้นมาคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของว่า
นรกสวรรค์มีจริงไหม คะวันนี้เราเลยรวบรวมข้อที่ทำให้คนมักจะสงสัยแล้วไม่แน่ใจว่านรกกับสวรรค์มันมีจริงขึ้นมาค่ะมีทั้งหมด3ข้อด้วยกันเรามาลุยกันไปทีละข้อเลยละกันข้อแรกก็คือว่า
มองไม่เห็นน่ะพิสูจน์ไม่ได้เอามาตั้งให้เห็นเลยเนี่ยนรกนี่สวรรค์
สัมผัสก็ไม่ได้
สัมผัสไม่ได้
ดมกลิ่นก็ไม่ได้
ใช่
มองก็ไม่เห็น
อ่ะทีนี้
ไม่ได้ยินด้วย
ไม่ประสาทสัมผัสทั้ง5นี่คือไม่เหลืออะไรแล้วในเมื่อถ้าพิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่มีอะสิ
อ้าวพูดอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะมันก็มีหลายสิ่งบนโลกเราเนี่ยที่ในสมัยก่อนเราพิสูจน์ไม่ได้แต่ปัจจุบันพอพิสูจน์ได้แล้วเราถึงรู้ว่ามันมี
เด็กสายวิทย์เด็กสายวิทย์
ยกตัวอย่างเช่น
เช่นไรฝุ่น
ไรฝุ่น
ตัวดีเลยภูมิแพ้ขึ้นทุกวันถามว่า คนสมัยก่อนรู้ไหมว่ามีไรฝุ่น ตัวมันแบบ
ก็อาจจะเหมือนคิดว่าเขาคงมองไม่เห็นนะเพราะในเทคโนโลยีสมัยนั้นมันคงยังไม่มีกล้องเหมือนกับว่าจุลทรรศน์ไหม ก็มันเล็กมากจนเราแทบจะมองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้เพราะว่าเราฮัดชิ่ว
ชิวแต่ว่าเราก็โทษอย่างนู้นอย่างนั้นตรงนี้ไปไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่า
อืม
มันมีตัวการไรฝุ่นตัวดีเนี่ยเกิดขึ้นนี่ตาไม่เห็นนะแต่ว่ามีอยู่จริง
อืม มีอยู่จริง
เด็กวิทยาศาสตร์ไปต่อค่ะเราบอกว่าเสียงอัลตราโซนิกเสียงที่สูงกว่าความถี่20 เฮิรตซ์ หูมนุษย์ไม่ได้ยินนะแต่ว่าเอามาใช้ทำเทคโนโลยีอาหารผลิตอาหารอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
มีอยู่ไหม
ก็ถ้าเป็นถามมันก็คงไม่รู้ว่ามันมี <laughs> จนวันนี้ที่ผมมาบอกว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าอัลตราโซนิก
ใช่เราเคยได้ยินนะอัลตราโซนิกนี่เราเคยได้ยินก็คือเสียงที่มันความถี่สูงกว่าที่มนุษย์เราได้ยินนั่นแหละ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
มันมีประโยชน์มากเลยแต่ถามว่าไม่ได้ยินน่ะมีอยู่ไหม
อืม อืม เออถ้าเราพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหากเราใช้สมมติฐานที่บอกว่าถ้าอะไรที่มองไม่เห็นแปลว่าไม่มี
ไม่ได้แล้วนะ
คงจะไม่ได้นะ
เพราะวิทยาศาสตร์ก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าเครื่องมือหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่ ยังมีขีดจำกัด
ในอีกล้านปีแสงข้างหน้า <laughs> หรืออีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อาจจะมีนวัตกรรมที่สามารถที่จะไปท่องนรกทัวร์สวรรค์กันได้จริงๆก็ได้ใครจะไปรู้
โอเคเดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วนะดวงจันทร์เจอกันสวรรค์ชั้น7
<laughs> ถ้าใครทำทัวร์นะคะรบกวน inbox มาด้วยนะคะ <laughs> ไปที่ข้อที่2ดีกว่าค่ะในส่วนของข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่มาจากคำโบราณละกันทำดีขึ้นสวรรค์ทำชั่วตกนรก
อ่ะ ใช่ได้ยิน
ใช่ไหมแต่พอคนเราอ่ะบอกทุกวันเนี้ยเอางี้ไม่ต้องมาพูดถึงนรกสวรรค์เลยเอาแค่ในโลกมนุษย์เนี่ยคนทำดีไม่ได้ดีก็ถมไป
มี
คนทำชั่วแล้วก็ยังอยู่สบายก็มีอยู่อีกตั้งเยอะ
อยู่มาหลายปีแล้ว
ดังนั้นน่ะมันเลยทำใจได้ยากว่าถ้าทำดีแล้วมันจะต้องได้ไปสวรรค์ทำชั่วมันจะได้ไปนรกเพราะมันไม่เห็นตัวอย่างอ่ะ
ชาตินี้ยังไม่เห็นเลยจะไปเอาอะไรชาติหน้าเออ
มันยังไม่เห็นเลยจะมาคาดหวังมาหวังอะไรนะคะ
อืม
แต่คิดว่าที่คนส่วนใหญ่อ่ะเขาตั้งคำถามกันก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มาศึกษาในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าหากเรานะได้มาศึกษาในเรื่องของระยะเวลาในการส่งผลของกรรมเราจะรู้เลยค่ะว่าเวลาที่เราประกอบกรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเนี่ย
อืม
มันใช้เวลาในการส่งผลมีถึง
อืม
เขาเรียกว่า4ช่วงระยะเวลาเลย
ยังไง
ก็คือทำชาตินี้ส่งผลชาตินี้
อ๋อคือไม่ต้องตายอะเห็นเลยเห็นคาตาเลยอ่ะ
เห็นเลย อย่างเช่นอะไรนะแท็กซี่เก็บเงิน
อ่ะ
ได้ส่งคืนเจ้าของเจ้าของมอบเงินส่วนหนึ่งให้เพื่อขอบคุณอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือเห็นทันตาในชาตินี้
อ่า อืมอืมอืม
อย่างที่สองค่ะก็คือส่งผลในชาติหน้า
อืมยังไง
อย่างที่สามส่งผลในชาติหน้าหน้าและอย่างที่สี่ส่งผลในชาตินั้นนู่น
โอ้ยต้องตายอีกกี่ชาติ
<laughs> ดังนั้นนะสิ่งที่พอเราทำดีในชาตินี้แต่มันดันไม่ส่งผลดีกับเรา มันอาจจะเป็นผลจากกรรมชั่วที่เราทำในอดีต
อืม
มันดันได้คิวมาส่งตรงนี้พอดีก็ได้
อืม
แล้วทำให้เราอ่ะไม่ค่อยเชื่อว่าทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่วจริงๆ
และข้อสุดท้ายในเมื่อไม่อยากไปนรกสวรรค์เดี๋ยวหนูสับเกียร์ว่างไม่นับถือศาสนา
ไม่นับถือศาสนาเราก็ไม่ต้องมารับผลของการไปนรกหรือไปสวรรค์ได้ไหม
อ่ะ ไม่เข้าเกมไงไม่เข้าเกมก็ไม่ต้องทำกันกติกาของเกม
เออใช่ไหมเฮ้ยแต่ศาสนาหลักอะสี่ศาสนาหลักในโลกของเราอะ
อ่าอ่า
ที่มีคนเชื่อมากกว่าเป็นพันพันล้านคนเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องประมาณว่ามันมีนรกอยู่
มี
ประมาณว่ามันมีสวรรค์อยู่
มีเขาพูดว่ามีเลยแหละ
เขาพูดว่ามีเลยถูกไหม
ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คำไงที่เราบอกว่าแล้วแต่ศัพท์ของแต่ละที่
อ่า ดังนั้นน่ะนรกสวรรค์เลยอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าค่ากลางเป็นสิ่งที่มันมีอยู่จริงเลยทำให้ว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามอ่ะเขาก็เลยเห็นสิ่งเดียวกันไง
อ๋อ บอกชาวช่องบอกยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเอากิมมิกนิดนึงว่าไอ้ที่บอกว่ามันเหมือนกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่ามีหรือไม่มีไม่ใช่สั้นแค่นี้นะเขามีการอธิบายอย่างเช่นสวรรค์บอกว่าชาวคริสต์ว่า
อืม
สวรรค์เนี่ยangel เขาจะมีปีกใช่ไหมสีขาวๆชุดขาวๆเป็นเดรสผู้ชายก็ใส่เดรสแล้วก็มี
อือหือ
angel แล้วก็มีแบบวงแหวนอยู่ข้างบน
อืม ค่ะ
ศาสนาพุทธมีไหม
มี
อะไร มี angel ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ angel
แองอะไร
กินรี
กินร
มีกินรี
ี แอน
มีครด
มีครุฑชาวช่องจะเริ่มงงแล้วสวรรค์ไม่ได้มีแต่แบบ angel ที่เป็นคนมนุษย์หรอ
อ้าวไม่แต่อันนั้นก็คือเป็นความเชื่อของศาสนาคริสต์ไงใช่ไหม คะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของทางศาสนาพุทธแต่เราก็พอจะเห็นกันว่าอู้มันก็มีอยู่ดีๆอยู่ดีๆในที่ที่เรียกว่าสวรรค์ในที่ที่บอกว่าเป็นการเสวยสุขเนี่ยดันมีสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกัน
I see I see มีปีกนะ อ่า ใช่แต่ว่าของพุทธนี่คือมีจีงอย
เออ
มีจีงอยด้วย
<laughs> อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของใน detail เราก็ไม่รู้แล้วว่ามันยังไงแต่มันก็มีความคล้ายๆอือหือ
อ่า เอาว่ามาพูดถึงนรกบ้าง นรกเนี่ยของศาสนาอิสลามเขาจะมีศัพท์เนาะชีบุ๋มจำคำไม่ได้นะถ้าเกิดชาวช่องพอทราบนี่ก็พิมพ์เข้ามาได้นะ เขาบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบโศกาอาดูรน่ะคือร้องไห้ร้องห่มเสียใจแล้วบรรยากาศมันจะแบบสิ้นหวัง
อืม อืม
พื้นที่มันจะเป็นดำมืดมีลมร้อนมีแบบ น้ำร้อนๆอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วบางคนเนี่ยถูกน้ำร้อนน้ำเดือดๆเนี่ยเทราดจากหัวนะแล้วมันละลายหมดเลยตั้งแต่ผิวหนังจนถึงร่างกายนี่มันไม่เหลืออะไรเลย
คุ้นๆน่ะ
พุทธมีไหมเอาอย่างนี้ก่อน
คุ้นมาก
ยังไง
เหมือนกระทะทองแดง
เอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
<laughs> คือมันมีความคล้ายกันนะเพราะว่าอย่างในศาสนาบางคนบอกว่าเรียนพุทธศาสนามาผิดตั้งแต่ต้นแล้วพี่ชี
เอาอะไรคะ
ศาสนาพุทธบอกว่านรกสีแดง
เอ้า
เอาแต่จริงๆนั้นเป็นแค่ที่ยมโลกนะ
อ๋อ
ถ้าลงไปมากกว่านั้นอุสถานอุทกะอุสถะ
อุสถานรก
อุสถานรกกับมหานรกเนี่ยสีดำมืดแล้วก็มีในเรื่องของการที่บอกว่า มีการแบบเหมือนกับว่าน้ำ
ราดน้ำร้อน
ราดน้ำร้อนแล้วก็เหมือนกับว่าทุกอนูเซลล์มันเจ็บปวดทรมานมีแต่ความ
คือตายจนถึงเซลล์สุดท้ายใช่ไหมเหมือนเคยได้ยิน
ใช่มีแต่ความแบบโหยหวนแบบมีแต่ความเศร้าเฮ้ยแสดงว่าที่ที่ทำสิ่งไม่ดีแล้วไปส่งผลมันมีลักษณะคล้ายกันเหมือนกันเนาะ
อ่า อ่า คล้ายนะแต่ว่ามัน detail เนอะ detail มันอาจจะต่างกันแต่มันมีจุดร่วมกัน
เออนะ
ก็เรียกได้ว่า คือเท่าที่พี่ชีเกิดมาก็ไม่เคยได้ยินสมาคมคอนเกรส นรกสวรรค์ที่เขามาประชุมกันระหว่างศาสนาใหญ่ของโลกฉะนั้นความบังเอิญมันไม่น่าจะมีอยู่นะพี่ชีแหวนนะอย่างที่พี่ชีแหวนบอกนะว่ามันอาจจะเป็นของกลางๆที่แต่ละคนไปเห็นบางแง่มุมแล้วก็เอามาเล่าให้กับคนในชาวศาสนิกของตัวเองฟังให้
อืม เอามาเล่าให้ฟัง ใช่
รู้จักทำสิ่งที่เหมือนกันก็คือทำดีได้ดี ชาตินี้ชาติหน้า
อืม
ทำชั่วได้ชั่วชาตินี้ชาติหน้า
อืมใช่เพราะว่าอย่างในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้เป็นคนเซตนรกสวรรค์
อะไรอย่างนี้นะ
ท่านเป็นคนที่ไปเห็นแล้วเอามาเล่าให้ฟังเท่านั้นเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาสรุปกันในช่วงสุดท้ายแล้วเนี่ยว่าสรุปแล้วนรกสวรรค์มันมีจริงไหมพี่บุ๋ม
มันก็ตอบได้มี 100% ถ้าให้ชีบุ๋มตอบนะแต่ถามว่าเชื่อเกิน 50% ไหมเราเชื่อนะ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเราทำความดีตอนเนี้ย รู้สึกมีความสุขแล้วกับตัวเองใจได้ผลดีๆตามมาอย่างน้อยคนรอบข้างรักปลอดภัยไม่โดนใครมาปาดคอแน่นอน
ค่ะ
แล้วถ้าชาติหน้ามันมีสวรรค์นรกจริงอันนี้ก็เป็นกำไร ถูกไหมอย่างน้อยคือไม่ต้องไปลงกระทะทองแดงถูกหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
อืม อืม
แต่ถ้ามันไม่มีอย่างน้อยกำไรมันก็เกิดขึ้นกับชาตินี้ของเราแล้วแล้วทำความดีเราเป็นคนดีเนี่ยคนรอบข้างก็จะเป็นมิตรที่ดีเจอแต่สิ่งดีๆ
อืม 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 เนาะแล้วก็ถ้าเป็นตัวของแหวนเองนะแหวนก็รู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เชื่อ100%แต่การที่มีคนมาบอกเราเนี่ยเราก็น่าจะฉุกคิดบ้าง แล้วก็บางคนบอกว่าเดี๋ยวตายไปแล้วค่อยไปต่อรองยมบาลละกัน ว่า <laughs> ต่อรองกับพญายมละกันว่าก็หนูไม่รู้อ่ะ ก็หนูไม่ได้เชื่อตอนนั้นน่ะแล้วทำไมหนูต้องมาแบบรับผลเรื่องนี้ด้วยดังนั้น
มั่นใจเนาะมั่นใจในทักษะการทูตข้ามชาติ
<laughs> คิดว่าต่อรองได้ชัวร์ใช่ไหมแต่ว่าแหวนไม่ชัวร์ว่ะงั้นแหวนขอ play safe ละกัน
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันคุยกันมาถึงขนาดนี้แล้วชาวช่องตอนนี้คุณเริ่มเชื่อบ้างหรือยังว่านรกสวรรค์มีจริงหรือถ้ามันยังมีเหตุผลหรือข้อสงสัยที่ทำให้ นรกสวรรค์เนี่ยยังบอกว่าอาจจะไม่มีจริงนะ
เอามันยังตะขิดตะขวงในใจอ่ะ
พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวเราเอามา discuss กันว่าสรุปแล้วมันเหตุผลเนี้ยมันน่าจะเป็นยังไงต่อไป
และสำหรับเทปหน้าๆนะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องประเด็นอะไรบ้างเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือจะมีไลฟ์สไตล์ช่องชีชีผมจะไป challenge อะไรอีกหรือเปล่านะคะก็ต้องฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะ
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะทุก 9 โมงวันเสาร์นะคะจะมีคลิปใหม่อัพกันทุกสัปดาห์ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับชาวชีมากๆเลยค่ะเราไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายถ้านรกสวรรค์จะพิสูจน์ได้ไหมมันมีอีกนิดนึง
ทำแล้วพิสูจน์ยังไงอ่ะ
ก็ต้องลองตายดูดิ
ได้ค่ะ
<laughs> เราต้องตายก่อนเราถึงจะรู้ว่าตายแล้วจะไปไหนมีไหมนรกสวรรค์
อ่ะเพราะใครๆก็บอกว่านรกสวรรค์ไปหลังตาย
ถูก
แต่ว่าคนที่ไปแล้วไม่เห็นมีใครกลับมาบอกเลยว่าเป็นยังไง